จ้า มื้อนี้สิพาเข้าสวนจ้ะ พาเข้าสวน สวนถั่ว เบิ่งว่ามันหน่วยดกคักส่ำใด เบิ่งดูพี่น้อง ปูลาดฟาดอยู่ โอ้ย แต่มันดกคัก เฮาปลูกเฮาก็ได้กินเด้อจ้ะ พุ้นนะ พุ้นนะ เบิ่งดู พุ้นนะ เปิดน้ำจ้า น้ำ เปิดน้ำใส่ น่าจะเป็นเงินบ่หน่อยเด้พี่น้อง คันเฮาดูปลูกเฮาก็ได้เงิน พุ้น เบิ่งหมากด้วยนี่ พุ้น กำลังสิพอเก็บแหมจ้ะ เบิ่งดูหน่วยมันน่ะ กำลังสิพอเก็บ ประมาณงานหนึ่งจ้ะนี่ ถั่วฝักยาว มันจะมีแต่หน่วยมันเบิดเอาโลด ปลูกไว้เฮาก็ได้อยากได้กินเนาะจ้ะเนาะ ผักสลัดอีหยังเฮาก็มี ผักสวนครัว กลายปีใหม่มาแล้วก็มีแต่เก็บให้พี่ให้น้องเฮาเท่านั้นล่ะ เฮ็ดสวนเส้นกินจ้ะ หลังจากบ่ได้มาเบิ่งทางนี้จ้ะ บ่ได้ลงยูทูบโดนแล้ว พี่น้องก็ฝากเข้ามาชมเด้อจ้ะ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ เป็นกำลังแรงใจให้กันเนาะจ้ะ พุ้นนะ งามคักพี่น้อง เอาคลิปรุ่นพ้อกันใหม่เนาะจ้ะ คลิปนี้เอาส่ำนี้ละ เอาบักถั่วมาเบิ่งให้ว่า ที่เฮาปลูกมันเป็นจั่งใด มันเป็นหมากบ่ พุ้นจ้ะ งามคักบ่